มารับของจากกูเลย
คุณซันครับมาเอาของเร็วอย่า
จัดให้ครับ
มา
ตีดิ
อยากได้บ้าน
เร็วมาเร็ว
อัพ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 มาดูของครับ
แนวไหนครับ
แนวแนว modern
ผมได้ของที่ระลึกจากทางรายการอีกเช่นเคยครับผม
modern ขนแกะมีไหมครับมอถ้า modern ต้องขนแกะ
อันเดียวเลยนะ
โอเค
ของวันอื่นล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเอาไปไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
มาเอามาเอาไม้เร็วตวงมาเร็ว
แล้วก็นี่คือของที่อัพอัพ
เฮ้ยอัพ
ฮะ
อัพอัพ นี่ของที่ระลึกจากทางรายการครับผม
อัพอยากรู้พูดเลย เชือกมาอีกแล้ววะ
เอาไปดิไม่เอาวะ
จับกูทำไมวะ กูเอาเอง
เอาไปเอาไปเอาไปของที่ระลึกจากทางรายการ
เอาไปปาอะไรหน้ามึงอะ
นี
ตวงมาเอาไม้เร็วตวงมาเอาไม้ที่กูเร็ว
่ พระอาทิตย์ตกดินนู้ยวิวสวยใครก็ได้ทำเก้าอี้หน่อย
ไม่อัพอัพ กูสงสัยว่าทำไมเชือกม้ามันหายไปไหนวะ
ไม่รู้เลย
คอมัน
วู
ไหนเดี๋ยว้เดี๋ยวไปดูก่อน
หายอีกแล้ว
เยสคุณซังกำลังจะยิงยิงดวงอาทิตย์
เตอร์ยังอยู่เนี่ยเนี่ยอยู่ทุกตัวเลย
โอ้ยโทษตัว
เนี่ยอยู่ทุกตัว
คุณมี
จริงเหรอทำไมกูเห็น
คุณมีไม้ไหมครับผม
เออ
ว่ามันหายไป
อยู่ในนั้นอะ
ไม่ใช่มันเถอะ
โอ้ยโอ้ย
ผมไม่ไหวผมต้องหาไม้หน่อย
ไอตวงเมาเมาเร็วเมาเมา
จะใส่ให้กล่องทรัพยากร
ฮะ
ใส่ให้กล่องทรัพยากร
กล่องไหนวะเอาไปเอาไปนี่นี่นี่ไอซันนี่วะ
คือตัดแล้วยังเนี่ย
อะไร
ไว้กล่องที่ตรงเตาเผากล่องบนนะ
ไว้กล่องม้า
ฮะไม่ได้ไว้กล่องม้ากล่องกล่องในบ้านเนี่ย
กล่องข้าว
แม่เดี๋ยวครับ บางทีอาทิตย์มันขึ้นนะครับเราก็ต้องชมวิวหน่อย นะจ๊ะ เย้
ชมตัวเองขึ้นด้วยเออดี
ไปไว้ไปไว้ในบ้านเนอะ
มาดูครับเฮ้ยซันมึงวันมึงต้องมาดูซันดิโอ้โหไม่ได้เร็วเร็วเร็ว
กูดูอยู่ทุกวัน
มามาสองคนเลยมาเร็ว
นี่กล่องนี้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 
มาเร็วมาเร็วมาเร็วซัน
ดูอยู่
กล่องนี้
ซันเร็วแล้วแล้วก็นุ่งก็ซันอีกทีหนึ่ง
กล่องบนเนี่ยกล่องบนกล่องบนกล่องบน
ดูอยู่
เนี่ยไม้ไม้ดำอ่ะ
เร็ว
ไม้ดำเหรอ
ทุย
สร้างบ้าน กับไม้ดำ
อ่า
ยิง
modern นะ
ยิงโอ้ยเดี๋ยว
modern
บอกให้กูยิง
บ้อง บ้องหูกู
อุดตรงนี้เปล่า
บ้องหูกู
อุดตรงนี้เปล่าตวง
เต็มบ้องหู
บอกให้กูยิง
ตรงไหนอะ
เนี่ยตรงเนี้ยอุดเปล่าตรงนี้
โอ้โห
ตรงนี้เหรออุดแล้วแต่
บอกให้กูยิง
เอออุด
แล้วแต่เลยแล้วแต่
กูบอกให้ยิงดวงอาทิตย์ไอสัตว์
ก็มึงก็ชี้ตัดไปล่ะ
ยิงมึงไงมึงชื่อซันไง
ไอสัตว์
เฮ้ยตันนี่มาดูมาดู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 ตัวนี่
สวัสดีครับคุณตวงครับคุณตวงครับ
ผมไม่ใช่ตัวครับผมเป็นมิ่นครับมิ่นที่มีธนูแบบขนขนผู้ผู้ฟอ
คือว่าจะสัมภาษณ์นะครับว่าเขาตั้งเต็มขาเต็มควยเต็มมือเต็ม
แน่นอน
แป๊บนั่นแน่
อกเต็มหัวเต็ม
ตัดไม้ตัดไม้
เย้ตัดไม้
มารีวิวครับรีวิววันนี้เรามารีวิวสินค้าคือตวงนี่ นะครับ
ตรงนี้ขี้ไม่ล้างตูด
สินค้าใหม่จากเรา
โอ้กูขี้ล้างนะ
<laughs> คือเขามี
เอามึงออกจากเกมทำไมวะ
ธนูอ่อนที่เอ้า <laughs> โอ้กำลังจะรีวิวตวงตวงนี่ rich man อยู่นะครับแม่ ถุย
ฮะซันนี่ตูด
จะถ่ายอีกนานไหมเนี่ยเว้ย
ซันนี่ตูดแบน
ถุย
ถ่ายถ่ายอยู่นะฮะพี่รักแม่งตัดไม้โหอย่างหล่อเลยอ่ะ
อ่าวิทยพลโอกาชาติครับผมแม่นามสกุลเนี่ยชื่อแอปเบลมากนะครับ
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่คือพูดได้ง่ายนะถ้าพูดถ้าเขียนอังกฤษอ่ะมันจะดูดีนะครับ
เออ
แต่ถ้า
แต่ถ้าอ่านนะ
เออถ้าพูดกับประเทศไทยเนี่ยนะ
วิทยพลโอกาชาติ
เรียกย่อๆมาดิเรียกย่อๆมาดิ
ไอสัตว์อยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่มาที่เลย
ใจเย็นใจเย็น
วิทยพลโอกาชาติ
วิรพลคุย
ขอเวลาแป๊บนึงนะอัพเอ้ยขอคิด
โอ้โอ้พอแล้ว
วีรพลคุย
เออด้วยการฟูดฟูดฟูด
พี่นายโคตรเท่อะ
เฮ้ยต้นไม้ใครปลูกวะต้นนี้แม่งต้นสูงเนี่ย
ชื่อนายโคตรเท่เลย ไหนอะ
เนี่ย
ใครปลูกวะ ไอ้ซันมึงอีกแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่กูอีกแล้ว กูเดินแค่จะเดินมาเอาข้าวไว้นั่นเอง
มึงตลอดแหละกูเห็นแหละ
แค่จะเดินมาเอาข้าว
เอาอาหารไปครับนี่นี่อยู่นี่ เอาไป
ข้าวอยู่ไหน
มีกวดบ้างไหมเนี่ยทำทางเดินหน่อย
นี่นี่
ตรวจ